และสถานที่ที่ว่านี้ต้องใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพื่อเดินทางไปยังเมืองอีดะ พอถึงสถานที่ก็ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกเป็นระยะทางหลายร้อยเมตรกันเลยทีเดียวครับแหมคุณผู้ชมครับ แบบนี้รู้สึกเหนื่อย และมีอาการปวดบวมบริเวณกล้ามเนื้อข้อเท้าทำให้ผมต้องเรียนถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรสักหน่อยครับว่าอาการแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นอาการเอ็นข้อเท้าฉีก หรืออักเสบหรือเปล่าครับ คุณหมอครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณจ๊อบครับได้ข่าวว่า ไปเดินเก็บไร่ที่วาซาบิที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็มีการบวมของข้อแล้วก็เจ็บข้อเท้ามาใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยมากมักจะมีประวัติข้อเท้าพลิกหรืออะไรนำมาก่อนจากนั้นมีการฉีกขาดของเอ็นรอบๆข้อทำให้เกิดการบวมของข้อเท้าได้ส่วนสาเหตุอื่นๆก็มักจะเกิดจากการระคายเคืองของเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆข้อทำให้เกิดการบวมขึ้นมาก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการอักเสบว่าอยู่ตื้นหรืออยู่ลึกสาเหตุอื่นๆที่เราพบได้ก็เช่นการสวมรองเท้าที่มีการคับเกินไปหรือหลวมเกินไปแล้วก็การเดินเยอะๆทำให้มีการเสียดสีของบริเวณถุงน้ำรอบผิวข้อทำให้เกิดการบวมและปวดขึ้นได้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยการรักษาเบื้องต้นควรจะประคบเย็นในช่วงวันสองวันแรกนะครับจากนั้นทานยาลดการอักเสบเพราะว่าสองวันแล้วยังไม่ดีขึ้นก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์สาเหตุการบวมอื่นๆที่เราพบได้อีกก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคเกาต์โรคหัวใจโรคไตมีการดื่มหรือการสังสรรค์มาก่อนหน้าทำให้มีการกระตุ้นของโรคมากขึ้นพวกนี้ก็มักจะมาด้วยการตื่นเช้ามามีการบวมที่ข้อเท้าทันทียังไงหมอก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าต้องต้องเดินทางอีกเยอะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับคุณจ๊อบครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับที่มีเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับและใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับทุกคำถามมีคำตอบอย่างแน่นอน และที่ผมเดินทางขึ้นเขามาเหนื่อยยาก อันเนื่องมาจากว่าบนเขาแห่งนี้มีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ครับ